สวัสดีครับผมก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับ MWP Autoparts นะครับผม ภายใต้แบรนด์ Champion Auto Air นะครับแล้วก็ Champion Auto Car นะครับ ก็รถคันนี้นะครับผม Honda Jazz นะครับ ก็สภาพบอกเลยว่าไป เอ่อรถเกิดอุบัติเหตุนะครับผมคว่ำมา ทางเจ้าของรถเองก็เลยลากมาที่ร้าน นะครับ ซึ่ง ที่จะต้องเปลี่ยนเนี่ย อันเนี้ย น่าจะหนักหนาเลย เดี๋ยวจะให้คุยกับทางช่างโดยตรงเลยดีกว่าว่าต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ
ปีกนกล่าง
อ่าต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง
ปีกนกล่างเพลาข้างหม้อน้ำ
หม้อน้ำอันอันไหนคือเพลาข้าง
อ่า เพลาข้างเส้นนี้ตัวเส้นนี้
อ่า อันนี้อันนี้คือเพลาข้างใช่ไหมอันเหลืองๆ
ใช่ใช่
อ่าอันไหนปีกนก
ปีกนกตัวตัวนี้
อันนี้คือปีกนกนะอันไหนอันนี้คือของเก่า
ใช่ ใช่นี่ของใหม่
อันนี้สีดำนี่คือของใหม่
ใช่
อันนี้คือ
หม้อน้ำ
ไอ้ตัวนี้คือจะเป็นหม้อน้ำนะครับ อ่า ตอนนี้คือรถทำไปถึงไหนแล้ว
กำลังใส่ทยอยใส่อยู่
รถตอนนี้ก็กำลังทยอยมีการใส่อยู่นะครับก็อ่ะ ก็ขอฝากร้านไว้หน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับเอ่อ ทางคุณลูกค้าที่ ขับรถแล้ว เกิดอุบัติเหตุหรือว่ายังไงก็ สามารถเข้ามาตรวจเช็คสภาพได้นะครับทางร้านก็ยินดีที่จะให้บริการ สำหรับการเปลี่ยนอะไหล่นะครับอะไหล่เนี้ยบอกเลยว่าเบิกใหม่นะครับ แต่ราคาไม่แรงอ่า ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมร้านได้ นะฮะร้านเปิดมากว่าสี่สิบปีแล้วนะครับ ก็ผมขอฝากร้านไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันร้านจะอยู่เทียนทะเลนะครับตรงข้ามซอยเทียนทะเลสิบห้าเลย ร้านซ่อมรถจะติดอยู่กับเซเว่นนะครับ พื้นหน้าร้านจะเป็นสีเขียวเหลืองนะครับสังเกตง่ายๆเลยทีเดียว นะครับเข้ามากันได้